Part นี้คือ part ที่ต่อจากครึ่งแรกของ part ที่ 11 นะ ใครที่ยังไม่ได้ดูครึ่งแรกก็ย้อนกลับไปดูก่อนก็ได้นะ จะได้ไม่งง ส่วนใครที่ดูแล้วก็ไปดูกันต่อเลย โอเค ตอนนี้ต้องกลางคืนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปสู้เลย gas station ก่อนเลยนะ gas station จำได้ว่าเป็นแบบตัวนี่ตัวผสมนี่ไง เป็นตำรวจสายผสม เอาไอ้นี่ไปสู้แล้วกัน นี่ตัวนี้ของเรา ตัวนี้ถ้าสู้ไม่ได้ก็คือแบบไม่รู้แล้วจะเอาตัวไหนสู้เนี่ย <laughs> ตัวนี้คือแบบเก่งสุดแล้วนะ มันเป็นสาย strength อะแบบเก่งในเรื่องหนึ่งๆนะ อุ๊ย โอ้โห โดนตันเลย มาถึงก็จะแพ้โชว์เลยเหรอ ไม่เอาสิ นายควรเขาก็ตายแล้วมั้งเนี่ย พอได้ควรทีหนึ่งก็ยังดี โอ้โห โดนตันรัวๆ ตาย ไม่ได้สู้ อุ้ย มันต่อยตันรัวจัง อุ้ย รัวจนเราตายเลยอะ อุ้ย รัวมาก อุ้ย ตำรวจเก่ง <laughs> เอาอาจีสู้ก็ได้ มาสู้กับอาจีเราดูเปล่าอาจีเราก็เก่งเหมือนกันนะ มันต่อยรัว มันตีเราติดตันเมื่อกี้แบบ เมื่อกี้มันตีเราติดตันตลอดเลยนะ ติดตัน 4-5 รอบติดเลย สู้ให้ได้นะเพื่อน อย่าโดนตันแบบเมื่อกี้ แบบตัวเมื่อกี้ไม่เอานะ <laughs> นี่เราก็จะแพ้นะเนี่ย อันนี้สู้ไม่ได้เลยอะ มันเดินหนีด้วยเนี่ย โอ้โห แพ้ ไม่สู้เลยด้วย ตัวเรามันไม่ยอมสู้อ่ะ เดี๋ยวเราจัด skill มาแล้วกัน buff 3 ชิ้นอะคิดดู เอา buff มา3 อันอะต้องชนะแล้วไหม buff 3 อันเลยนะ ใช้ buff ไปก่อนเลย ใช้ buff แล้วข่วนเขาเลยนะ เปิด buff 3 อัน โอเค ข่วน โอ้โห โดนตัน กำลังจะทุบเลยเมื่อกี้ โอ้ตาย แพ้ แพ้อีกแล้ว โดนตันรัวๆ โอ้โห เรารู้แล้วเราจะทำอะไร เราจะให้กินยานี่ ยาเร่ง speed รอบนี้ รอบ final <laughs> ต้องชนะแล้วนะ เราแบบเราเร็วพอแล้วตอนนี้ น่าจะเร็วแล้วนะ คิดว่าน่าจะเร็วกว่า มันต่อยเราติดตันตลอดเลย ปั๊บ3 อัน อีกอัน โอเค เฮ้ย เรามันติดเรา มันตีเราไม่ติดตัน ทุบตึบ อุ้ย ไม่แรง ไม่แรง <laughs> แรงไม่พอ อุ้ย โอ้โห กำลังจะข่วนเลย โอ้โห แพ้ แพ้อีกแล้ว รอบนี้เรา buff ยามาเต็มที่ สู้ได้แน่นอน มั่นใจหรือเปล่า <laughs> มั่นใจว่าต้องสู้ได้ หวังว่าจะสู้ได้นะ ไม่เอานะ ไม่แพ้นะ เรา buff ยามาแบบเต็มที่เลยนะกาคือแบบทุบที่เดียวตายอ่ะ อุ้ย โอ้โห เลยไป buff ต่อหน้าอีก โอ้โดนตันอีกแล้ว มันตีติดตันบ่อยมากเลยตำรวจคนเนี้ย โคตรเก่ง บอกเลยว่าโคตรเก่ง ยากนะ พอโอเค ต่อยมัน ไม่ได้สู้ อ่อนจังเพื่อน ตำรวจโคตรเก่ง รอบนี้ต้องสู้ได้แล้ว นายใช้ buff ขนาดนี้แบบ นายแพ้ได้ไงเนี่ย มันใช้ไม่ค่อยทันอะ skill อะมันโดนตันก่อน เฮ้ย โอ้โห ควรเข้าแค่9บ้าไปแล้ว <laughs> จะสู้ยังไงได้เนี่ย ถ้านายควรเข้าแค่9เนี่ย แพ้แล้ว อย่างนี้แพ้แน่นอน จะแพ้เอา มันตีติดตันง่ายมากเลยตำรวจอะโอ้โห โดนเนี่ย เห็นป่ะ โดนติดตันรัวๆเลย ตำรวจเก่งเกิน เดี๋ยวเอาจีสู้แล้วกัน เดี๋ยวเอาจีไปต่อยนะ เอาตัวจีไปต่อย อ่ะ จีนายต้องสู้ได้ นายคือความหวัง <laughs> สเต็งสู้4-5 รอบแพ้หมดอ่ะ มันต่อยเร็วตำรวจคนนี้แล้วมันก็ต่อยตันด้วย เนี่ยเห็นปะ ติดตันแทบจะ 100% <laughs> โอเค แต่มันวิ่งหนีเราอยู่แล้วเราจะได้โอกาสพัก อุ้ย โอ้โห ต่อยมัน โอเค ต่อยฟรี ต่อยฟรี โอ้ มันวิ่งโคตรเร็วเลย <laughs> วิ่งหนีโคตรไวอะ ตามไม่ทัน จบแล้ว โอเค สู้ได้อยู่ไหม ต่อย โอ้โห ต่อยช้าจังเลย <laughs> มันวิ่งหนีอะ มันวิ่งหนีอย่างงี้ก็แพ้ละ แพ้แล้ว ตาย เรียบร้อย สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้เลยครับ โอเค ตอนนี้ต้องคืนอีกรอบหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราไปสู้ไอ้ตรงอื่นก่อนนะ เนี่ย ตรงเนี้ย ไปสู้ตรงนี้ก่อนดีกว่านะ มันจะได้สู้ง่ายไง ตรงนี้มันสู้ง่ายกว่า มันได้ลุมอ่ะ ผมเมื่อกี้ตำรวจก็เก่งเกิน <laughs> ตำรวจมันเก่งเกินไป เนี่ยประทัดมันช่วยให้ตีติดตันได้นะ เดี๋ยวเราจะเอาประทัดไปใช้กับตำรวจน่าจะสู้ได้ ตีมัน เอาให้ชนะ คนนี้ชนะอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามีสายแทงคอยขัดให้ด้วย ตีแป๊บเดียวก็ตาย <laughs> ติด bleeding แป๊บเดียวก็ตายแล้วเนี่ย รอไป รอติด bleeding ตาย ชนะแน่นอน 1,000,000% หรือเปล่า <laughs> พูดแบบนี้แพ้ตลอดเลย โอเคชนะแล้ว เรียบร้อย อุ้ยได้ crowbar มาแล้ว นี่ไงของชิ้นสุดท้ายของเรา ก็คือ crowbar นี่เอง ไปนอนไปนอนเพื่อน แล้วอีกคนหนึ่งอะ คนอยู่ไหนเนี่ย อีกคนนายแอบอยู่ไหนเนี่ย ไม่อีกคนอยู่ไหน คนนี้นอนอยู่นี่ใช่ไหม นอนอยู่ใช่ไหมนอนทุกคนปะ นี่มันมีคนหนึ่งหายไปไหนอะ เราตาทั่วใช่ไหม มันต้องมีคนหนึ่งหายไปสิ อีกคนเนี้ยอยู่ไหน อ๋อ แอบอยู่ โอ้โห แอบอยู่ข้างหลังนี่ แม่ แอบเนียนเชียว <laughs> แอบเนียนเลยนะเพื่อน เอ้ย จะเช้าแล้วอะไปไม่ทันแล้วนะอย่างนี้ เดี๋ยวหนึ่งลองใช้ crowbar ดูก็ได้นะ crowbar สามารถเอาไปงัดตู้ได้ งัดตู้เนี่ย ใช้ให้หมดเลย ได้อาหารมา เอาไปงัดตู้ให้หมดเลย มีตรงนี้ด้วยปะ สลัมไม่มี ตรงเพกาวไม่มี มันจำได้ว่ามันมีที่ละ มันมีแบบแมปละอันหรือเปล่า ดูก่อนนะ อยู่ไหนครับ crowbar อันนี้มีซื้ออะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นซื้อยาเฉยๆ crowbar อยู่ไหนเนี่ย หา crowbar ไม่เจอ อันนี้อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ ตรงนี้มีนี่ ใช่จำได้ตรงนี้มี อ่ะ ได้อาหาร น่าจะเหลืออีกแค่2ทีมั้ง crowbar ให้ใช้ ดูก่อน อยู่ไหนครับเนี่ย factory ไม่มี แต่ตรงนี้มีจำได้ ไอ้ตรงนี้มีเยอะด้วย ในหน้าทาวน์เนี่ยมี2ตู้เลย อ่ะ เอามาให้หมด โอเค มีอีก ยังมีอีก เราจำได้ว่ามีอีกนี่ เมโทร อันนี้เราขายได้แล้วนี่ 12 เหรียญเนี่ย เก็บไว้ก่อน ยังไม่ขายให้หรอก อุ้ย red light มี quest ด้วยเหรอ ลองไปดู มี quest นี่ไง อ๋อ เราของมาให้แล้ว ได้ชูริเคนมา ชูริเคนก็ไปให้ดาวไอ้นี่เลย เอาไปให้นินจาเลยนะ นินจาอยู่ตรงไชน่าทาวน์ ต้องมาตอนเช้า โอเค ได้มาแล้วด้วยได้ของมา ก็ไปนอน <laughs> ยังไม่ทันได้ไปสู้กับตำรวจเลยนะทำไมไม่ยอมนอนเนี่ยคนนี้เอ้ยวิ่งออกไปข้างนอกได้ด้วยเหรอ เอ้ยทำไมไม่ยอมนอนอ๋อมันนอนเต็มอยู่แล้ว แหม นายก็นอนเต็มอยู่แล้วก็ไม่บอกอันนี้ก็นอนเต็มอยู่แล้วโอเค เดี๋ยวไปนี่ไปเอา quest ไปส่งก่อนนะ นี่เอาไปเลยเราได้มาแล้วนี่ไงของชิ้นสุดท้าย น่าจะหมดแล้วนะ quest ของเราโอเคเราก็ตามหาตั้งนานนี่อุ้ยอัญเชิญบอสมาหรือเปล่าเนี่ย เราเห็นตัวแดงๆนะ part นี้อาจจะนานหน่อยนะทุกคน อาจจะเป็น part สุดท้ายมันเป็น part สุดท้ายไงเราก็เลยแบบอาจจะนานหน่อย มาแล้วอัญเชิญ devil หรือเปล่าอาจจะเป็นบอส last boss อะ อาจจะใช่นะ รอดูเลยนี่มาแล้ว อันนี้อะไรอ่ะอ๋อมีให้ลงชื่อด้วยอ่ะลงชื่อไปเลยแล้วกันนะต้องสู้3ครั้งอ่ะ End World End of the World น่าจะเป็น Last Boss จริงๆนั่นแหละ <laughs> มี Last Boss ด้วยแฮะเดี๋ยวแต่ Last Boss ของเราตอนนี้มันคือตำรวจเลยตำรวจมันเก่ง <laughs> ต้องเอาตำรวจให้ลงก่อน ตำรวจมันโหดเกินไป แล้วเราก็ไม่มียา buff อะไรแล้วด้วยนะเราใช้ไปหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปสู้กับตำรวจก่อนรับเตียงขั้น3ได้ด้วยลองดูไหมอยากรู้เหมือนกันนี่เตียงขั้น3โคตรหรูแล้วนี่อะไรเนี่ย นี่ quest ใครเนี่ย <laughs> quest ใครครับเนี่ย quest ใครก็ไม่รู้เราค้างไว้ quest หนึ่งเนี่ย quest ของใครก็ไม่รู้ด้วย เดี๋ยวเรารอตอนกลางคืนนะอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวซื้อไอ้นี่ไปด้วย strong skin ซื้อไปเลย อ่ะ ซื้อ buff ไปให้หมดโอเค เราบอกเลยว่าเราแข็งแกร่ง <laughs> เราต้องสู้ตำรวจชนะดิจะแพ้ได้ไงอ่ะโอ้โหเลือดก็ห่างกันนิดเดียว อ่ะ สู้ไม่ตำรวจรอบนี้คือแบบต้องชนะแล้วเฮ้ยเราลืมเปลี่ยนไอ้นี่มา เออเราเอามาก็ได้ power nap อะเอามาให้หมดนี่แหละ โอเคสู้ไป ต้องปาประทัดใส่ก่อนนะมันถึงจะแบบให้ติดตันก่อนอะปาประทัดไปเอาไม่ปาเฉยเลย เอาทำไมไม่ปาประทัดล่ะปกติมันจะชอบปาก่อนนะ แต่รอบนี้ไม่ปาเฉยเลย โอ้โหแล้วโอ้โหแล้วเหนื่อยด้วยแพ้เฮ้ยปาประทัดแล้ว นายเพิ่งใช้เฮ้ยทุบโอ้โห10 damage เบาจัง เบาเกินไปแล้วนะเพื่อนจะแพ้เอาจะแพ้อยู่แล้วจะสู้ได้ไหมวันนี้โอ้โหโดนติดตันรัวๆตำรวจมันเก่งมากอะ Last Boss ของแท้อันเนี้ย ต้อยโอ้โห ไม่ตีเขาสักทีมัวแต่ใช้ buff โอ้โหโดนทุบทุบก็ไม่โดนเพราะว่าติดตาบอดอยู่ แพ้ไหมเนี่ย โอ้โหแพ้แล้ว ไม่สู้ไม่ได้ต้องเอาจีสู้ เอ้ยเราเอาแทงสู้ได้นี่เราก็ลืมไป ว่าแทงเอ้ยแต่แทงเรากากมากอะ แทงเรากากมากเลยนะจะสู้ได้เหรอวะไม่น่าได้ เราเอาอาจีสู้แล้วกัน อาจีอ่ะถ้ารอบนี้สู้ไม่ได้ก็สู้ไม่สู้แล้วเราจะไม่สู้แล้วถ้าสู้ไม่ได้อะ เราจะปล่อยให้นายอยู่อย่างนี้แหละ สู้มันเฮ้ยอาจจะสู้ได้นะรอบนี้ ดูดีอยู่เปิดมาดูดีอยู่ วิ่งหนีเราอะ เฮ้ยติดเดียวโอ้โห42 damage <laughs> โอเคแล้วปล่อยแล้ว ปล่อยให้นายเป็น last boss ของเราไป ปล่อยเลยครับไม่สู้แล้ว ยอม เรายอมนายแล้ว นายเก่งเกินไปจริงๆเก่งมากอะเก่งเกินไปอะตำรวจคนนั้นอะ เราไปนี่ดีกว่าเดี๋ยวเรารอเนี้ยเดี๋ยวรอนี้ก่อนรอสู้นี้ดีกว่านะ part นี้น่าจะนานหน่อยนะ อาจจะนานกว่า part ที่แล้ว อาจจะเฉยๆแต่ไม่แน่เหมือนกันโอเคจะสู้แล้ว End of the World รอบแรก รอบแรกเราต้องชนะแล้วแหละรอบแรกไม่น่าเก่งนะ โอเคไม่เก่งมากสู้ง่ายเลย เนี่ยถ้าเราแทงเราเก่งๆนะเราไปสู้กับตำรวจเมื่อกี้น่าจะชนะนะเพราะว่าตำรวจมันเป็นสาย strength แต่มันมี bleeding อยู่นะแต่นานๆติดทีหนึ่ง อันนี้น่าจะสู้ได้ สู้ได้แบบชิวๆหรือเปล่าแต่รอบแรกก็เก่งแล้วนะคนเนี้ยคือถ้ารอบ3น่าจะแบบโคเทป โดนอ้วกใส่บาร่านี่อุ้ยหลับคู่เลยอุ้ยมีการต่อยแลกกันอย่างนี้ด้วยเหรอ <laughs> ตายคู่เลยนะ โอ้เสียงแม่งโคตรน่ากลัว <laughs> เสียงโคตรหลอนอ้วกใส่เลยเป็นไงล่ะ อีกทีเดียว ทีเดียวเท่านั้น ขอแค่ทีเดียวอุ้ยมันหลับมันนอนมันนอนทุบโอ้โหไม่ตายติด bleeding ด้วย ชนะแล้วแหละ โอเค เสียงโคตรดังเลย เสียงดังมากยิ่งสู้นานยิ่งดัง เหลือแค่ตำรวจที่เป็น last boss ของเราจริงๆ เดี๋ยวเราก็วนอันนี้ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยววนไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวเร่งให้มันเร็วๆเลย อีก1 ชั่วโมงอีก1 ชั่วโมงเราจะต้องไปสู้แล้วเอ้ยคนนี้นอนโอเคนอนเต็มแล้ว คนนี้ยังนอนไม่พอเลยนะสองคนเนี้ย <laughs> นอนไม่พอแต่ต้องไปสู้แล้วอะสู้ก็สู้ สู้ได้หรือเปล่าเนี่ยเก่งนะเริ่มเก่งขึ้นมาแล้วอะพวกเนี้ย เริ่มเก่งโคตรๆแล้ว แต่เราเอาท่า twerk มาด้วยนะ <laughs> เอาท่า twerk มามันแบบดูไอ้นี่ไงดู energy ของอีกฝ่ายได้ ทุบโอ้โหโดนทุบกลับ เฮ้ยคนนี้คาบบุหรี่อยู่ด้วยอุ้ยมันซูมเข้ามาใกล้ได้ขนาดนี้เลยอุ้ยมีการ twerk ใส่เรานิดหน่อย <laughs> โดนตบไปดิ <laughs> รับเลยโดนเราตบรับเลย สู้ให้ได้นิดเดียววกใส่เลยเป็นไงล่ะ สู้ได้อยู่แล้วแหละเพราะเราเหลือ3 คนเลยนะ สู้ได้แน่นอน นิดนึง อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นโอ้โหวิ่งหนีเลย สู้ให้ได้ โอ้เสียงโคตรดัง ต่อยนี่มัดรัวมัดรัว โอเคน่าจะชนะแล้วเพราะว่ามันติด bleeding ไปแล้ว นะโอเคเรียบร้อย ชนะเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้อะไรเลยแต่อย่างน้อยก็ชนะนะ <laughs> อย่างน้อยก็ได้ชนะมาเดี๋ยวจะไปต่อยกับตำรวจต่อ ตำรวจ <laughs> เราไม่ยอมเราจะไม่จบกับตำรวจง่ายๆนอนนอนนอนจะไปต่อยกับตำรวจก่อน โอเค ขอไปลองแก้มือรอบที่1,800,000 <laughs> เมื่อไหร่จะชนะเนี่ยอ่ะ ลองดูเราลองแบบใส่ skill มาหลายๆแบบเลย เอาให้ชนะนะเพื่อนโอ้โหเรารอนายชนะสักวันหนึ่งโอ้โหโดนตันอีกแล้ว เมื่อไหร่จะหยุดแบบนี้สักทีโอ้โหโดนตันอีกแล้ว มันตันเก่งเกิน อ่ะถ้าตันอีกก็คือแพ้ละโอ้โหแพ้ละ ตำรวจเก่งจริงนะบอกเลยว่าเก่งสุดในเกมแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โคตรเก่งเลย ควร nerf หน่อยนะจริงๆ <laughs> ทีมพัฒนาควร nerf หน่อยแม่งเก่งเกินไปอ่ะ ใครจะสู้ได้ล่ะเนี่ย แทงสู้ได้ไหม เราแทงเรามี skill ตีแค่2 skill นะอ่ะลองแทงเลยคือแทงคือถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้แล้ว ไม่รู้อะไรจะชนะมันได้แล้วอะ แทงเราก็ไม่ได้แบบเก่งด้วยไง มันตีเราไม่เข้านะแต่มันตีเราตันแน่นอน เฮ้ยมันตีเราไม่ค่อยตันเลยโอ้โหดูเราตีมันเข้า1 damage ผมจะชนะหรอกนะวันนี้ <laughs> ตีตันไปโอ้โหตีกันเป็นชั่วโมงบอกเลย skill ก็จะตีกันตาย เตะสามทีละ1 damage 2 damage โอ้ตีโคตรนาน แทงน่าจะสู้ได้แต่ต้องแบบเก่งกว่านี้มากๆอะ แทงสู้ได้เราคิดว่าแทงสู้ได้ แต่แทงเราเวลน้อยอ่ะเหลือคนสุดท้ายมา <laughs> สายอาจิ สายอาจิคือคนสุดท้ายของเรา อ่ะ <laughs> วันนี้เราจะชนะไหมเนี่ยตำรวจอ่ะเอาให้ชนะนะเพื่อนตำรวจเนี่ยตำรวจมันเกินไปแล้ว โอเคโอเคเปิดมาดีเปิดมาดีเปิดมาดีก็แพ้ตลอดอ่ะเราก็พูดอย่างนี้ตลอดอ่ะ โอเคตำรวจจะตายแล้วนิดเดียว นิดเดียวเพื่อนนิดเดียวเท่านั้นโอเคเราชนะตำรวจแล้ว <laughs> โอ้โหดีใจดีใจยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้น อันนี้สามารถซื้อวอดก้าได้เอาไปทำอะไรเดี๋ยวเพื่อน ซื้อมาก็ได้ <laughs> กว่าจะชนะโอ้โหวันนี้ที่รอคอยเดี๋ยวเราไปสู้อันนี้ที่สุดท้ายนะเนี่ย End of the world อันสุดท้ายแล้วแล้วทีนี้เราก็หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วมี quest เนี่ยไม่รู้ว่าทำไงนะ อ๋อมันคืออันนี้ไอเนี่ยมัน quest มันคือ quest สุดท้ายแต่เราไม่รู้หามาจากไหนนะ อาจจะต้องไปสู้ที่ไอ้นี่ ที่สุดท้ายโอเค เดี๋ยวเราตัดไปสู้ที่สุดท้ายเลยแล้วกันนะ อีก1 ชั่วโมง นี่ที่สุดท้ายของเรา เรียบร้อยแน่นอนอุ้ย <laughs> มีนี่จริงด้วยมี Last Boss แบบที่เราบอกเลย ตัวนี้น่าจะโหดอ่ะสู้ได้แหละตัวแดงแป๊ดเลย <laughs> ตัวแดงแป๊ดเลย นี่มันคือคนตายเหรออุ้ยปาประทัดใส่เราอู้65ประทัดนายยังโคตรแรงอ่ะ อุ้ยแรงจริงประทัดอะเมื่อกี้65เลยโอ้โหโดนทุบ อุ้ยแรงเกิน Last Boss มาล่ะ Last Boss เลย กู Last Boss นั่นน่ะ บอกเลยว่าตัวนั้นคือ Last Boss ของแท้น่าจะสู้ไม่ได้ เดี๋ยวลองไปลงชื่อใหม่ซิว่ามันให้สู้ไม่หมดเลยหรือเปล่า เดี๋ยวลองดู ให้สู้ไม่หมดเลยไหมอะ โอ้มันให้สู้ไม่หมดเลยนะก็น่าจะต้องเก่งกว่านี้มากๆอ่ะมันน่าจะเป็นแบบสุดท้ายก็คือชนะตัวนี้ให้ได้ โอเค เราน่าจะนานมากกว่าจะชนะได้จริงๆนะโอเคตอนนี้เราก็กลับมาแล้วเราจะไปสู้กันต่อนี่เราไปรับมาใหม่แล้วนะเมื่อกี้เราแพ้เราก็เลยจะไปรับมาใหม่ ตอนนี้เรากลับมาแล้วเรากลับมาพร้อมกับความแข็งแกร่ง นี่ดูตัวเราด้านซ้าย <laughs> เก่งโคตรตอนนี้นี่ตัวนี้เวล50แล้วด้วยเนี่ยโคตรเก่งเลยแต่ละตัวแท้งเราก็เก่งแล้วด้วยนะเลือดเยอะกว่าใครเลย215เนี่ยเราเวลมาแล้วน่าจะสู้ได้แล้วนะ คิดว่าน่าจะสู้ง่ายขึ้นแล้ว แต่ก็ไม่แน่ <laughs> อาจจะแพ้ตัวไอเนี่ยไอบอสตัวสุดท้ายแต่เราก็รอก่อนเดี๋ยวต้องรอเวลา12ชั่วโมงเดี๋ยวเราก็ข้ามไปเลยแล้วกันนะอีก2ชั่วโมงเราก็จะต้องไปสู้แล้ว อีกแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้น มาเลย เรามาพร้อมกับความแข็งแกร่งแล้วตอนนี้ เราใช้เวลาเวลไปทั้งหมดประมาณ 66 วันนี่ <laughs> มันมีแบบลบไว้ด้วยนะเนี่ย มันคือจะมีคนมาแก้แค้นแต่เหมือนมันบั๊กอะมันไอ้นี่ มันแบบหมดแล้วไง คนที่จะมาแก้แค้นเราอะมันก็เลยบั๊กเป็นลบ66 วันเฉยเลย เราใช้เวลาฝึกนานมากเลยนะ เราก็เลยต้องเก่งแล้วแหละตอนนี้ น่าจะเก่งแบบสุดๆไปแล้วนะ เก่งแบบโคตรๆนายโคตรเราไม่ลงแน่ แล้วนี่เป็นที่สุดแล้วในบรรดาการต่อสู้ บอกเลยว่าทีเดียวตาย เนี่ยมันตีเราไม่เข้าเลย เอาโดนคาดอีก เอ้ยทำไมสู้ไม่ได้ เอาคนนี้ทำอะไรอ่ะ คนนี้ทำอะไรเนี่ย เฮ้ยทำอะไรทำไมอยู่ข้างอ๋อมันเป็นไอ้นี่ป่ะ เราปรับไว้แน่เลย เราปรับให้เขาแบบยืนหลังนะ ยืนหลังแล้วมันจะไอ้นี่ไง มันจะไม่เดินไปหา ก็ไม่ดีอะสิอย่างงี้ ใช่ไหม <laughs> อย่างงี้มันก็ไม่ดีอะสิ เดี๋ยวเราปรับก่อน มันไม่ยอมเดินไปสู้เลยนะตัวนี้ เนี่ยเราปรับ rank style ไว้คือการแบบยืนอยู่ข้างหลังนะมันไปเหมือนเดิม ปรับไปข้างหน้าเหมือนเดิม โอเค แล้วเราก็รอเวลาต่อนะ อีก3ชั่วโมง โอเค ตอนนี้เราใกล้จะได้สู้แล้ว รอเลยอีเวนต์จะมาด้วย <laughs> อีเวนต์ที่เราข้ามไปเลยนะ เราแบบไม่ได้ใช้ทำอะไรแล้ว ของเรามีเยอะแล้ว เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรแล้ว เราอัพพวกของมาเยอะมากเลยเนี่ย มารอบที่2เริ่มแล้ว สู้เหมือนเดิม3คน แต่ตอนนี้เรามี3คนแล้ว น่าจะสู้ง่ายแล้ว บอกเลยว่าแข็งแกร่ง <laughs> ตัวแท้งเรานี่ ตัวแท้งเรามี taunt ด้วยนะ เปิด taunt ให้มันมาลุมแทงเรา โอ้โห ทุบทีเดียว ทุบทีเดียวโคตรไกล ทุบไกลมากเลย ทุบมาถึงนี้เลยเหรอ ผมบอกเลยว่าโคตรเก่ง <laughs> เก่งจัดๆ โอ้โห แข็งเก่ง ตีไม่เข้าเลยอ่ะ หมายถึงว่ามันตีเราไม่เข้าเลยนะ เก่งมาก บอกเลยว่าเก่งจัด อ่ะ แล้วก็มาพักต่อ แม่วนเป็นอย่างนี้ เราจะต้องชนะบอสนะ มันมี quest อยู่ด้วยนะ ยังเหลือ quest อันเนี้ยอยู่ อาจจะต้องชนะตัวบอสเนี่ย ถึงจะไอ้นี่ได้ ถึงจะแบบเขาเรียกว่าอะไรได้ quest นะ ได้ของ quest ที่ต้องไปส่งอะ รอต่อ <laughs> เดี๋ยวเรารอต่ออีก18ชั่วโมง เหลือแค่2ชั่วโมงเท่านั้น รอบ final ของเราจะได้เข้าไปร่วมแล้ว <laughs> เราจะต้องชนะ มันมีไอ้นี่นะ ปีศาจสีแดงอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปสู้ มาเลย นี่ไง เป็นแบบแก๊งปีศาจหมดเลยตรงนี้ นายเลือดน้อยกว่าเรานะเนี่ย เลือดน้อยกว่าเราทุกตัวเลยใช่ไหมเอ้ย มีตัวนี้เราน้อยกว่า น้อยกว่านิดเดียว เราน่าจะสู้ได้อยู่แล้วแหละ ให้แทงเรา taunt มาก่อน แทงเรามี taunt นี่ taunt มาเลย <laughs> ให้มาตีแทงเนี่ยมันติดไอ้นี่ด้วยนะ มันติด taunt หมดเลยเนี่ย เห็นป่ะ แล้วก็ติด exhaust ด้วย โอเค น่าจะพอสู้ได้ อุ้ยทำไมตีไม่โดนเลยอะ เอ้ยทำไมตีไม่โดนเลยเมื่อกี้ อ้าว ตีไม่โดนเฉยเลย อุ้ย ตายไปแล้ว1คน โอเค หัวหน้ามันตายไปแล้ว สู้มัน <laughs> ตัวเรานี่โคตรถึกเลยนะ โคตรถึกเลยดูแทงเราดิ ถึกจัด โหชนะ ชนะแล้ว นี่ อันนี้เป็นฉากจบเหรอ เฮ้ย
In the very beginning, when the world
ลอยอยู่บน อวกาศ ในตอนแรกก่อนที่โลกจะถูกสร้างขึ้น
Jesus and his lover Satan made the earth.
พระเยซูและซาตานได้สร้างโลกขึ้นมา
They couldn't agree on if it should be flat or round, so they made something in between.
พวกเขา ตกลงกันไม่ได้ว่า จะให้โลกแบนหรือกลมดี พวกเขาเลยทำบางอย่าง
They threw each other into cages and locked themselves out of this world.
พวกเขาเข้าไป ในกรงขังและขังตัวเองเอาไว้ให้ออกห่างจากโลกนี้
Nearly 3,000 years later, the Chosen One has spawned.
เกือบ 3,000 ปีต่อมาผู้ที่ถูกเลือกได้ถือกำเนิดขึ้นมา 3,000 ปี เลยเหรออุ้ยยังไม่
Choosing between good and evil is just choosing the lesser evil.
จบ เขาได้ เลือกระหว่างความดีและความชั่ว แต่สิ่งที่เขาเลือกนั้น
It all comes back to your moral standards and beliefs.
คือความชั่วที่น้อยกว่า ทุกอย่างกลับมาสู่ปกติในทาง ด้านศีลธรรมและความเชื่อ
In my opinion, people who blindly trust the Bible are stupid.
ในความคิดของ ฉันคนที่เชื่อเรื่องไบเบิลนั้นโง่เขลา
And stupidity is the first sin.
และความโง่ เขลาก็เป็นบาปแรก เหมือนเรามากอบกู้โลกเลย <laughs> อ้าว game over อะไร เราชนะ เราไม่ game over สิ game over เหรอ อ้าวกระพริบทีหนึ่ง จบอย่าง รอดูก่อน คิดว่าจบแล้วแหละ น่าจะมีแค่นี้นะเกมนี้ มันต้องกดข้ามหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ต้องกดข้ามหรือเปล่า อ่ะ ต้องกดข้ามแล้วแหละ โอเค กดข้าม อ่ะ เรียบร้อย จบแล้ว จบแล้ว โอเค เราเล่นจบแล้วเกมนี้ แล้วของอันนี้เรายังหาไม่ได้เลย <laughs> กุญแจรถก็ยังหาไม่ได้เลยนะ แต่ quest มันหมดแล้วอะคือแบบเราไม่รู้ว่าต้องไปหาที่ไหนแล้วนะ หมดเกลี้ยงทุกอย่าง ไอ้กุญแจรถน่าจะหามาจากอีเวนต์เนี่ย คือแบบมันสุ่มได้นะ แล้วก็ของชิ้นสุดท้ายก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยมันหมดแล้วอะไม่เหลืออะไรแล้วด้วย เราเล่นจนเสร็จแล้ว <laughs> เสร็จหมดแล้ว แข็งแกร่งแล้วด้วย ตัวเราแบบโคตรเก่งเลยนะ วิว50นี่คือแบบความต่างจากตอนที่เราไปสู้ตอนแรกนี่คือต่างมาก โอเค ก็สำหรับเกมนี้ก็จบที่เรียบร้อยแล้ว ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ บ๊ายบาย